ดูปลายิบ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 
ในป่าขึ้น
อืม
บานแล้วเป็นฝูง
ปลาไปแล้ว แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ หึ ไม่ตอบไหม ว่าอะไรอ่ะ
ไม่น่าจะได้ปลานิลแล้วนี่ โอ้โห
ระวังติดต่อ
พี่นะนะวันนี้นะบังก็ได้พาเพื่อนๆมาอยู่ที่อ่านครปฐมครับผม ไอตรงอบตบางละกำฮะแต่ว่าตรงตรงไอจุดนู้นนักตกปลาค่อนข้างหนาแน่นนะนะบางละขี่ เลยเข้ามาด้านในฮะตรงนี้เป็น ฝั่งที่ทางที่วิ่ง วัดอะไรบ่อตะกั่ววัดบ่อตะกั่วทางที่วิ่งเข้ามาวัดบ่อตะกั่ว
วัดบ่อตะกั่ว
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวนะบางพาชมบรรยากาศรอบๆหมายฮะ นี่ของนะบางได้มาอยู่นี่ฮะดูตรงแล้วก็มีตรงอ่ะเอเราก็สาดกล้องไอ้ทางด้านนู้นนะ เพื่อนๆนักตกปลาเยอะนะที่นี่ ก็ได้มาลงกับ น้าข้างๆฮะเดี๋ยววันนี้ก็คงจะอยู่กับน้าเขาทั้งวันแหละ <laughs> น้าเขาไม่หนีไปไหนก่อน
ถ้าเราไม่หนีถ้าเราไม่หนีไม่หนี
น้าก็เลยเชิญ ถ้าเราไม่หนีไปไหนก่อน
ไม่ใช่น้าเขาหรอก
พอ เดี๋ยวบางเมื่อปักไอ้ที่อ่าบาร์วางคานเสร็จนะเอยังไม่ได้ประกอบเลยฮะ ก็เลย
ของน้าเอเพิ่งเอาลงจากรถค่ะ
มาเปิด มาเปิดกล้องให้ดูบรรยากาศรอบแต่แต่ร่มนะ ที่นี่ร่มมาต้นไม้นะก็บอกว่าเดี๋ยวช่วงบ่าย
มันจะล่ม
ช่วงบ่ายเราก็จะได้ร่มไม้ใหญ่อย่างเงี้ยฮะตรงทำให้ตรงหน้าหมายที่เราอยู่เนี่ยร่ม
ใช่ค่ะ แต่นานานักนักตกปลาก็เยอะค่ะมีมีตลอดระยะขึ้นไปทางด้านนี้ก็เต็ม
ครับ แต่วันนี้ วันนี้อาจจะเจียวจ้าวแค่เล็กน้อยพอ <laughs> เดี๋ยวนะก็ดูนะเยอะเลย <laughs> นะต้องการความสงบ
นาเอก็ไม่ค่อยมีเสียงเลยค่ะเป็นหวัดยังไม่หายดี
นี่ฮะดู มันมีแต่มันเนี่ยมันมีปลาอะไรขึ้นนะตัวใหญ่นะ
มีมีปลาขึ้นแต่ว่า
แต่มันมัน
จากสอบถามนะที่อยู่ข้างๆแกบอกว่าตรงจุดนี้ปลาไซส์ไซส์ไม่ค่อยใหญ่ ตรงจุดเลยขึ้นไปทางประตูน้ำอ่ะปลาจะไซส์ดีแต่ว่าตรงนั้นจะเต็มตั้งแต่เช้านะแกบอก
นู่นอ่าประตูน้ำจะอยู่ด้านนู้น ครับน้าก็มาถึงเจ็ดโมงอะน้าเขายังได้มาอยู่นี่แล้วเรามาเกือบสิบโมงอะ เราก็เลยได้ได้มาอยู่ข้างๆน้าเขา
อันนี้ก็ เกือบสิบโมงแล้วค่ะ
อ่ะเดี๋ยวมาดูเหยื่อที่เราใช้วันนี้กันนะ นี่สำหรับอ่า เหยื่อที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นเหยื่อตกปลาในบางหัวกล้วยครับผม ก็ เป็นเหยื่อสำเร็จรูปฮะอันนี้ผสมน้ำใช้ได้เลยฮะเดี๋ยวมาดู ขั้นตอนการ ทำเหยื่อของเรานะเดี๋ยวมันมีอันเก่าเหลืออยู่ นี่ใช้ไม่หมดแล้วก็ แพ็คไว้อย่างนี้ฮะปิดของน้าบังจะเป็นในตัวถุงซิปล็อกฮะ
ถุงนี้ที่เหลือมาจากอ่า
ไอ้วังที่ที่วัดละทรายวังน้อยฮะ
วัดลาดทรายที่คลองวัดลาดทรายค่ะ
เดี๋ยว
เมื่อเมื่อวันอาทิตย์
หรือว่าที่ ที่ปลามันชอบมันชอบเชื้อราในถังเรา <laughs> เดี๋ยวล้างก่อน กินที่เหยื่อหรือกินที่เชื้อรานี่ฮะ
น้ำบางก็มั่วไปเรื่อย
<laughs> มาดูอ่ะ เดี๋ยวนะเอวกล้องมาใกล้แล้วฮะ อ่ะเรามาดูวิธีใช้นี่ก็เหยื่อ ใช้ง่ายฮะของเราใช้ง่ายใช้เหยื่อเหยื่อ
กับน้ำที่คลองเลยค่ะ
ล้วนๆเลยฮะแล้วก็น้ำ น้ำนะเอก็ตักมาจากในคลองเนี่ย
น้ำใสเจ้าเลย
น้ำใสมากเลยนะที่นี่
ใช่ค่ะ
วันนี้เราจะคุยกันแบบกระซิบกระซิบพอนะเพื่อน
ใช่
นานาเขาอยู่กันเยอะ <laughs> เดี๋ยวนานาเขาจะรำคาญเรา
เราเราจะแอบแอบคุย ก็ค่อยๆไล่น้ำไปค่ะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งวักน้ำใส่
ใช่ครับถ้าวักไป
เยอะ
เดี๋ยวถ้า
เดี๋ยวมันจะเละเกินไป
เละแล้วเราไม่มีเหยื่ออย่างเรามีเหยื่อแค่ถุงเดียวไม่มีเหยื่อไว้แก้อย่างนี้เหรอเราจะเดือดร้อนนะมันจะปั้นไม่ได้ หยอดหยอด
ของน้าบางพกมาเป็นกระสอบค่ะ
หยอดหยอดแล้วก็คุกๆอย่างเงี้ย
ไม่รู้เขาจะมาถมคลองหรือเปล่าไม่รู้
เดี๋ยวจะถมให้น้ำตื้นใช่เดี๋ยวค่อยดู <laughs> อ่ะ
หลักๆแล้วก็จะใช้ประมาณไม่เกินสองถุงต่อหมายต่อต่อ
น้ำ ประมาณรอบที่แล้วก็สองถุง
ใช่ค่ะ ต่อการออกหมาย
คลิปที่แล้วนะบังกันนะเอหูถือว่าค่อนข้างถือว่าใช้เยอะนะสองถุง
สองถุง
ปกติเราจะตกกันอยู่ประมาณถุงครึ่งฮะ หนึ่งหนึ่งถุงหนึ่งถุงครึ่งฮะเพราะว่า
เพราะว่าเราจะใช้เป็นตะกร้อตะตะกร้อ
กว่าเราจะ ตะก่อเขาอะ
ตะกร้อตะกั่วกับตะกร้อบวกรวมกันตะกร้อเล็กตะกร้อไซส์ประมาณใหญ่ใหญ่กว่าใหญ่กว่าใหญ่กว่าตะกั่วสิบห้ากรัมนิดนึงประมาณนั้นเนี่ยมันก็จะไม่เปลืองเหยื่อ
เหยื่อเราก็เลยไม่เปลือง ที่นี่เรา มันลักษณะน้ำมัน ไม่ไหลนะ
น้ำดูนิ่งๆ
น้ำนิ่งๆเดี๋ยวเราเอาแค่ เอาแค่นี้พอไม่ต้องเหนียวอะเราเอาแค่ฝุ่นๆหน่อย เอาให้แล้ว เหยื่อที่ที่เราใช้แต่ละครั้งเราจะปรับไปปรับปรับ ปรับเปลี่ยนวิธีการนวดเหยื่อไปตามสภาพน้ำนะถ้าน้ำค่อนข้างแรงหน่อยเราก็นวดให้เขาเหนียวเหนียวหน่อยแต่ถ้าน้ำอย่างนี้นะบังจะนะบังอันเอใช้ประมาณนี้
ออกฝุ่นหน่อย
เอาฝุ่นหน่อยแล้วเดี๋ยวเราลองดูว่าถ้ามันมีเริ่มมีตัว เข้าแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาทำให้เหนียวขึ้นเพื่อให้ปลาเขาเกาะอยู่ได้นานนะไป
ก็มาตามเป็นกำลังใจให้น้าเอกับน้าบางค่ะว่าเราจะ
ไปลุยกัน
ประสบความสำเร็จกับหมายนี้หรือเปล่า
แต่นะว่าตัวไม่ค่อยใหญ่นะตัวนี้
ใช่ค่ะก็ลองดูก่อน
นะว่ามันปลา ปลาตัว สามสี่นิ้วพอมีฮะตัวใหญ่ก็มีแต่ก็จะกินยากนะว่าจะกินยาก
แต่
เดี๋ยวเราไปตามลุ้นกันนะว่าเราจะเจอ
แต่ช่วงนี้ก็ยังดูเงียบๆกันอยู่นะเงียบๆค่ะเงียบๆกันทั้งแถบ
นี่ก็เงียบกันทั้งแถบเลยตรงตรงหมายดังตรงข้างหน้านู้นก็เงียบอยู่
ใช่ค่ะเลยน้าเอกับน้าบางขึ้นไปข้างบนนู้นก็ มีตลอด ตลอดแนวเป็นระยะขึ้นไปเลยค่ะเยอะมาก ก็มาลุ้นกันเนาะ
ครับผม
น้าบัง ให้น้าบังไปตีก่อนเลยค่ะน้าเอยัง
ไป ลุยลุย ลุยลุยลุย
ไม่ได้
ไปกันเพื่อน
ประกอบเบ็ด เดี๋ยวหามุมกล้องก่อน นาเขาบอกอยู่ว่าปลาตัวไม่ใหญ่
อันแรกแป๊บแรก
เก็บไว้ก่อนนะ
ใส่ใหญ่ใส่ใหญ่
เป็นกระชัง เก็บไว้เป็นปลาหมานเนี่ย ถ้าหนูบอกว่ามันไม่น่ากินไก มันขึ้นใกล้ๆ ดูปลายิบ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 
ในป่าขึ้น
อืม
บานแล้วเป็นฝูง
ปลาไปแล้ว ลงไปตั้งข้างล่าง
กระโดดหนีบ้าเลย ติดอย่างหนูทางเนี้ยทางขวาเนี่ย
เสร็จแล้วเรา
โอ้โหโคตรแรง
ตัวแค่นั้นนะนะ แรงจัด
สายอะไรเข้าไม่ได้ ติดปลาดู โอ้โห
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง หาทางขึ้นก่อน ดูฟ้า เป็ดจะล่วงบ่าไอ้ไม่ใช่มันล่วงไปแล้ว อ๋อพ่อมันไอ้นี่ มันเกี่ยวตรงท้องมาด้วย
ตัวขวางไม่เข้า
ใช่ใช่ มันเกี่ยวท้องมาด้วย
ดึงดึงคันพุ่งเลย
ดึงคันตกบ่าเลย
ดึงดึงกระเด้งออกจากบาร์เลย
แรงดี
ครับ
แรงดีจัด
แรงดีมาก
ไก่เหรอ
ปลาตัวอ้วนมากเลย
มันบังคับไม่เข้าเพราะว่ามันเกี่ยวท้องมา มันเกี่ยวแผงมัน
หมุนแล้วมันตื้อๆปั่นไม่เข้าเลย
ใช่
เป็นปากขอบปาก
อืม มันไม่ได้มา
ร้องอยู่
ไม่ เดี๋ยวนะ
หลุด
มันไม่ยอมอ้าปากวัน
ฮะ
ไม่ยอมอ้าปากให้จับ
อืมปากมันเล็ก
มาฮะแต้มแรกฮะตอนที่สวยครับผม
ไอ้เจ้าตัวที่ดึงคันนะบัง ล่วงบาเลยฮะ
ดึงแรงจัด กุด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  มีแว้นนะ มีแว้นมีแว้น
ตัวหางชมพูนะ
เด็กแว้น
โอ้โห
เอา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  เขาตกเขาตก ได้ไหม เอ้ยเป็นคนไฟอะไรด้วยพอได้นะว่า
กัน ยุวะ ไม่ใช่เยาวะด้วยนะ แต่รุ่นยุวะ เนี่ยตัวอย่างนี้เลย น่าจะเป็นพวกเศรษฐีเนาะ เก็บสายให้หน่อยนะคะ
ยับเลย ไม่ได้พูดใจว่ามีใจ
ไม่มี
โอ้โห เด็กแว้นทั้งนั้นเลยโอ้ยแต่อ้วนดี เด็กแว้นเยอะจัด เด็กแว้นมาอย่างนี้ยับเยินแน่เลย
แล้วมันฝา แหลมแล้วด้วย
ข้างขานี่
ใหญ่ทุกตัวเลย
แผ่นหัก
หันลอก ขวางเลยมือซ้าย
เดี๋ยวตั้งมือ
ก็ว่าไป อยากมือขวา หมุนหัว เห็นเป็นก้อนเหลือ
ป้า เกือบใส่ถุงโซ่
จ้ะจ้ะจ้ะ
ครับ
ยกได้ไป
อืมไม่รู้มันติดยังไง
หนูก็ถึงถามว่าใหญ่หรือขวางอะไรยังไง
ติดขอบปาก อีกแต้มครับผม โอ้ย ก็สวยอยู่ ไหนดู เอดูมาดูสักคำของนายเอมาแล้ว
ขิงจัดนะบางขิงจัด
มานี่เลยเดี๋ยวมานี่เดี๋ยวแกะให้
แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ วิ่งขวาแล้ว
ไม่ใช่ปลานิลแล้วมั้งเนี่ย
ไม่ตอบนะ อะไร
ไม่น่าจะได้ปลานิลแล้วนี่ โดก็อ้วน จะโด
ไม่รู้ จะรู้ก็ตอนมันขึ้นมาล่ะ
ไม่แน่ใจ
อุ้ยใช่มันต้องขึ้น ตอนนี้ไม่กินไม่ตายอยู่ข้างนอก
ตัวอะไร <laughs> ไม่ใช่ไม่ได้ใช่ปลานิลแล้วอย่างเงี้ย
ตะเพียนเหรอสีสุก
อ่ะอ๋อมีที่บอกอ่ะ
ตะเพียนก็มีตะเพียนใหญ่อยู่
ค่ะ
ตะเพียนไซส์ ตะเพียนไซส์ใหญ่
ก็ตึงนะมึง ฮะยกโยกก็จะเกอร์ <laughs> ยกยำคันยกโยกซักเกอร์มาไม่ไหวเลยอะ แต่มันก็ลอยลอยตัวขึ้นอะ
เออมันต้องขุด
มันปลาดึงเมื่อไหร่กันรู้เนี่ย
ใช่มันหย่อนแล้ว
หลอดนะ เอาตัว
แล้วไม่
โอ้ยังหรอกมันไม่ตื้นไม่ตื้นขึ้นมา
อันเนี้ยมาเนี่ย
มันไม่ใช่ปลานิลแน่ๆเลย ใช่มันออกวิ่งมัน <laughs> วิ่งปูมันไปพวกปลาชะโดมันชาร์จหรือเปล่า ทันก็อ่อน <laughs> จะไปเอามากันยัง
สายหวานไม่ค่อยได้เล่น
ไม่ไหว ทำใจ
สายหวานไม่ค่อยเล่น
ซ้อมกันนะ เออก็โดดขึ้นมา
โอ้เมื่อวานก็วัดวัดเอาเรื่องลงปุ๊บกินลงปุ๊บกินโอ้โหปลากระป๋องอ่ะ
เหมือนกันเลย อันนี้ก็นั่นแหละ
นี่ก็พอกับที่นู่น <laughs> ปลากระป๋อง
ไว้ปลากระป๋องอ่ะ
ไปแล้วก็คือ
ตัดหัวตัดหางออกกันเหลือเล็กกว่าปลากระป๋อง
ถ้าทอดไฟแรงหน่อยไม่เหลืออะไรเลย
ต้องไฟเบาไฟแรงละลายหมด <laughs> เนื้อละลายหมด
เตรียมเมื่อไหร่ก็เรียบร้อยอ่ะ
หมดหมดหมด ดึงหย่อนดึงย้อนดึงถอยไปดึงไม่ไปอ่ะ
ไม่มีแรงดึงเลย
ไม่มีแรง
ตัวแค่นั้น ให้ดึงเต็มที่แล้วมันไม่ไป สวัสดียามเย็นครับเพื่อนเดี๋ยวเราได้เวลากลับไปแล้วฮะ เดี๋ยวนี่ก็สี่โมงเพราะว่าเดี๋ยวนะบางใช้เวลาเดินทางประมาณชั่วโมงชั่วโมงนิดๆเกือบสี่โมงแล้วฮะ
เกือบเกือบสี่โมงอะ ยังไม่สี่โมงดี
เพราะว่าที่ ที่ต้องรีบกลับกันดิ <laughs> ภูมิแพ้ภูมิแพ้ขึ้นตาแล้วมองอะไรไม่เห็นเลยนะเดี๋ยวจะขับรถกลับไม่ได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวนะบางก็ผลงานให้ดูฮะ ปลาพอมีตัวนะได้เป็นไปเป็นปลานิลไซส์ไม่ใหญ่
ส่วนใหญ่จะเป็นไซส์ปลาเค็มฮะ
โอ้โห
ระวังติดตอนะ อุ้ยอุ้ยอะไรอุ้ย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 
เตะต่อ
น้าบางนี่จะลงน้ำทุกที่ไม่ได้นะ
สะดุดสะดุดรักเมื่อกี้สะดุดรัก ปลานิลมันเป็นเป็นพวกปลานิลปลานิลแว้นนะ
กิ้งเกือกขี้ดินไปหมดแล้วอะ
เละเลยตอนแรกกะว่าจะจะชังสวยนะ แต่บางกิ้งทีเดียวเละเลย แต่ผลงานก็ประมาณนี้ฮะ ก็ ฝากเพื่อนๆติดตามช่อง YouTube ของผมนะบางตัวกลมฟิชชิ่งแล้วก็ผลงานของทางด้านเหยื่อตกปลานะบางหัวกล้วยฮะ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวคงต้องลาแต่เพียงนี้ก่อนนะเดี๋ยว นะบางจะรีบเคลียร์ของแล้วเดี๋ยวนะบางออกเลยฮะขอบคุณมากครับ
ยี่สก ยี่สก ยี่สกไม่เห็นช็อตที่เอามานะ
แอบนี่เดี๋ยวได้นะ